พาเข้าป่ารอบใหม่จ้ะ เมื่อกี้ได้ปิดคลิปกะทันหัน หาเห็ดไปเห็ดมาไม้ถางหัวจ้ะ หนามถางหัว หัวแตกเลยได้กลับบ้าน ได้ปิดคลิปก่อนจ้ะ ไปจ้ะ ไปลุ้นรอบใหม่กันจ้า นี่ พ้อแล้วจ้ะ นี่ ดอกกำลังงาม ดอกหนึ่งน้อยๆ นี่แหม ดอกน้อยๆ เห็นบ่ พ้ออีกแล้วจ้ะ นี่ รุ่นนี้กำลังงามเลย นี่ ดอกหนาขาใหญ่ นี่จ้ะ หมู่เพิ่น นี่ นี่ติล่ะ โอ้ย ขาใหญ่แฮง นี่ ดอกหนึ่ง รุ่นนี้แกงแซ่บเลยจ้ะ หมู่เพิ่นอีกดอกหนึ่ง นี่ ยับขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง นี่ ดอกติดกัน เห็นบ่ งามงาม เมื่อยฮ้อนอ้าวแฮงจ้ะ มุดหน้ามุดหลัง ไปลุ้นกันต่อจ้า ชาพ้ออีกแล้ว แบบหมาน หมานละบาดนี้ เบิ่งเด้อ นี่ดอกหนึ่ง นั่น เรียงแถวไปเลยจ้ะ เบิ่งติ นี่ กำลังงามเลยแหม รุ่นนี้พอดีเลย พุ้น โอ้ย ออนซอนหลายจ้ะ พ้ออีกสองดอกบานจ้ะ เห็นบ่ นี่ดอกหนึ่ง ปู๊นดอกหนึ่ง โอ้ มีข้างในอีกดอกหนึ่งแบบใหญ่เลยจ้ะ เบิ่งเอาดอกนี้ก่อน รุ่นนี้ พุ้นน่ะ ดอกแบบใหญ่ ไปต่อจ้ะ ทางพุ้น ทางพุ้น เบิ่ง เบิ่ง เห็นบ่น้อ ภาพอาจสิสั่นแหน่เด้อจ้ะ มีแต่ง่าไม้ ติดง่าไม้ นี่ นี่ นี่ดอกหนึ่ง เข้าได้บ่น้อ โอ้ย ดอกนี้ใหญ่กว่าหมู่ ดอกนี้สงสัยเกิดก่อนหมู่ ว่าแม่นเห็ดยักษ์ อึ๊บ พี่ อุ้ย พุ้นน่ะ แม่นน้อยๆ เด้อจ้ะนี่ ดอกแบบใหญ่ พุ้น ดอกเดียวแกงอิ่มเลยนี่ เมื่อยแฮง เอามาตัดขาจ้ะ นี่ เบิ่งดอกติล่ะ ไปหมุนเอามาเหมือนกัน บ่ได้ตัดเด้อ นี่ โอ้ย อ่อนซ้อนพอดีเลยนี่ ดอกส่ำนี่ เห็ดป่าธรรมชาติมุดจนเมื่อย เบิ่งดอกบาน ได้สามดอก ป่านี่ออกหลายเติบ เมื่อยแฮง ขออภัยหลายๆ เด้อจ้ะ เทื่อมันถ่ายละสั่นแหน่ มือสั่นเพราะว่าเมื่อยเนาะ หายใจบ่ทัน อากาศก็ร้อนอ้าว ดอกนี่แกงเข้าน้ำเข้าเนื้อ มาฮอดคิวดอกยักษ์เฮา เบิ่งมือนะจ้ะ กับดอกเห็ด ใหญ่แฮง พุ้นน่ะ อุ้ย เบิ่งติ บ่แม่นน้อยๆ เด้อนี่ พุ้นน่ะ ใส่ถุงจ้ะ ณัชชาบ่ได้เอาตะกร้ามา นี่ พออีกแล้ว บานแล้วจ้ะ ขาติด ขายาว นี่ดอกหนึ่ง ค่ะ เครื่องใหม่ บานคือกัน นี่ พุ้นน่ะ นี่ดอกหนึ่ง บานคือกันจ้ะ ดอกนี้ก็ได้ โอ้ ดอกหนึ่ง ไกลๆ พุ้นจ้ะ ฮอดแล้ว บาน โอ้ ยังเหลืองอยู่ มาฮอดบ้านแล้วจ้ะ นี่ จัดใส่กะต่าเบิ่งว่าได้ปานใดนี่ เต็มกะต่าพอดีจ้ะ เห็ดเผิ้งทามหรือว่าเห็ดเผิ้งตับเต่า มื้อนี้วันที่ 20 เมษา 2568 จ้ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเป็นกำลังใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ณัชชาแหน่เด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า